เขาใส่เสื้อซุปเปอร์แมน
นั่งสมาธิเลย
ไปที่นนท์เลยเหรอ
ครับเป็นครับ ภาพ
อุ้ยพี่แน่นอน
สวัสดีครับ ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
ฟาดยังเลยหอย ยังยัง
เอาชนะนะวันนี้
ชนะอะไรฮะ
ไปแข่งไป ถึงกับ
โอ้เลย
ชนะไหม
เมื่อวานดูบัวขาวป่ะพี่ tao
ทันดูดิ
ทันดูด้วยไม่นอนด้วย
แกบัวขาวมัน ห้าสิบกว่า
ไปไปไป
ข้างหน้าเลย ต้องเข้าหลับมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำอะไร
ใช่เหรอ
ใช้
ง่ายยังไงเนี่ยหอยเข้าอะไร
คุยภาษาอะไรกันน่ะ คุยภาษาอะไรกันน่ะ
ขอซับ
ภาษาสเปน
ไปแล้ว
ค่ะ